นะคะจะมาทำ one to ten squishy tag นะ ก็ต้องจะทำตั้งแต่จะอัดคลิปแรกๆแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่า ยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ก็คือคลิปใต้คลิปของเราทุกคลิปนะคะ มันจะเป็นเขียนว่าวันที่ของคลิปที่ลงนะคะ ลงคลิปวันไหน อัดคลิปวันไหน มันจะเขียนอย่างนั้น เพราะว่าที่มันเป็นแบบนั้น เพราะว่าเราเขียนไม่เป็นนะ เราเขียนแบบว่าอะไรไม่เป็นนะ เพราะเราก็เพิ่งเริ่มได้ทำนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวตัวแรกกันเลยนะคะ O N E นะวันนะคะ ก็ไม่มีใครท้ามานะ วันนะคะ ตัว O นะคะจะเป็น O Love Hamburger นะ คือแม่เราซื้อมาให้นะ รีวิวไปแล้ว ต่อไปนะคะ one T W O two นะ ก็เลือกเป็นตัว T นะคะ เป็นโทรินะคะ แต่ว่ามันอันนี้มันรุนแรงกับมันมาก คือเพิ่งซื้อมาได้ก็เดือนสองเดือนได้ละ บางชิ้นก็ขายไปแล้วนะคะของเรา บางชิ้นเราขายเพื่อนไป ต่อไปนะคะ three นะคะสามนะ ก็เลือกเป็นโทสนะ มาอัดหน้าบ้านนะอาจจะได้ยินเสียงนกร้องนะ สโลนะ สโลนิดเดียวมาก ต่อไปนะคะ four four นะคะ ตัว F นะคะ จะเป็น มีเสียงลมนะคะ ขอโทษที เป็น fish มากะลองนะคะ เอ้ย fish มากะลองวะ fish ทายากินะคะ สีฟ้านะ four five นะคะ five นะคะ ขอเลือกเป็นตัว F เหมือนกันนะ จะเป็น fish สีเหลืองนะขี้โกงนิดนึงเพราะมีสองสีอันน่า ต่อไปนะคะ six นะคะ S I X นะคะ เลือกเป็นตัว I นะ เลือกเป็นตัว I นะ น้องเราเล่นของเราอยู่นะ เราเก็บมาแล้ว แล้วมีสตรอเบอรี่ด้วย น้องเราร้องนะ ต่อไปนะคะเซเว่นนะ เซเว่นนะคะ ขอเลือกเป็นตัวสำหรับตัว S นะคะ ขอใช้สำหรับเซเว่นนะ ขอใช้เป็นตัว S นะคะ ได้แก่สตรอเบอรี่นะคะ นิ่มมากสหอมมาก เราอยู่ที่ป่าตองนะ ต่อไปนะคะ เอกนะ ขอใช้เป็นตัว G นะ ตัว G นะคะ ได้แก่ G นะคะ ได้แก่ ให้เป็น เติมเดี๋ยวหาก่อนนะคะ ขอใช้เป็นกรีนมัดมิโลนะคะ นายนะคะ N N I E นะ N E นะ ก็ขอเลือกเป็น N I E นะ แต่ว่านะคะ N I E นะ ก็ขอเลือกเป็นตัวเดิมนะ ขี้โกงนิดนึงนะ ไม่รู้เลือกได้หรือเปล่าอะแต่ถ้าเลือกไม่ได้ขอโทษทีนะ แต่เราไม่มีอ่ะ อ้อมีแหละ แต่ว่ามันน้องเราเล่นอยู่ไง ก็เลยไม่อยากเล่นกับเขา เป็นไอศครีมเหมือนกันนะ T N นะคะ T นะคะจะเป็น T นะคะจะเป็น T E N นะคะ ขอเลือกเป็นตัว T นะจะเป็น เลือกเป็นตัว T เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็น ตัว T เดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึง T T นะคะก็จะเป็น โทริเหมือนเดิมนะ คือมันเรามีสองชิ้นเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่า อีกโทริอีกอันนึงอ่ะ มันเรามีโทริแบบมันเป็นแบบลายโทริอีกสองชิ้นนะ แต่ว่า น้องเรามันก็เอาไปเล่นอ่ะ มันก็เอาไปเล่นเราก็เลยใช้อันเดิมมีแค่นี้ นี่แม่แมว เขาโอดร้องเหรอเมื่อกี้ มันไปไม่ได้อ่ะ โอเค เอาเมื่อไหร่ โอเคได้ นะคะ บ๊ายบาย